บริการตัดหนังทำแค่ตัดหนังอย่างเดียวหรือเปล่าคะ ตัดเล็บด้วยไหม No No ค่ะ
No, no, no.
เราทำมากกว่านั้น ถ้าอยากทราบว่าเราทำมากกว่าตัดหนังไหม ไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกตัดเล็บตะไบทรงเล็บจะทำความสะอาดมือหรือเท้าก่อนนะคะสำหรับตัดหนังเท้า
คะ
เราจะสครับพร้อมขัดส้นเท้าเบาๆให้อีกด้วย แต่ถ้าลูกค้ามีส้นเท้าที่หนา ส้นเท้าแตก เยอะกว่าปกติ แนะนำให้เพิ่มบริการ Removal Dead Skin เข้าไปด้วย ก็จะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้เจลตัดหนัง CND Cuticle Away เป็นตัวช่วยทำให้หนังรอบขอบเล็บหลุดง่ายขึ้นค่ะ รอเวลาให้เจลทำงานนิดหน่อย ก็เริ่มตัดหนังกันได้เลยค่ะ ตัดหนังเสร็จแล้วยังไม่พอค่ะ มีผลิตภัณฑ์บำรุงเล็บจาก INM และ c a l สำหรับปกป้องหน้าเล็บให้อีกด้วย
ส
และปิดจบขั้นตอนสุดท้าย ด้วยการทาโลชั่นบำรุงผิว CND ให้ผิวคุณชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน บริการตัดหนังมือหรือตัดหนังเท้า เพียงแค่ 350 บาทเท่านั้น แต่ดูแลคุณได้มากกว่าแค่การตัดหนังธรรมดา จองคิวเพื่อรับประสบการณ์ที่มากกว่า ได้แล้ววันนี้ที่ BillioNail และ
บิ
Devadiva นะคะ